สวัสดีครับ สมาชิก พี่น้องผองเพื่อนทุกท่านครับ วันนี้พ่อใหญ่มหาก็นำเอาพระสมเด็จวัดระฆัง เป็นบล็อกพิมพ์ของช่างหลวงสิทธิการโยธาลักษณ์นะองค์นี้เพื่อนสมาชิก เป็นบล็อกของช่างหลวงสิทธิการโยธาลักษณ์วรรณะก็องค์แตกลาย องค์แตกลายไข่นกประหลอดนะ องค์แตกลายไข่นกประหลอด บล็อกของช่างหลวงสิทธิ์เนี่ย ก็จะสังเกตง่ายๆนะ เราจะเห็น ซุ้มระฆังเห็นไหมครับอวบใหญ่หรือว่าซุ้มเรือนแก้วอวบใหญ่ พระพักก็จะกลมมนเป็นผลมะตูมเลยนะพระพักนี่เพื่อนสมาชิกนี่กลมมนเป็นผลมะตูมเลย ลักษณะหวายผ่าซีกนะดังโบราณว่านะนี่ ซุ้มระฆังนี่ พระพักเป็นผลมะตูมพระวรกายนี่อวบใหญ่หนาแขนล่ำนะ องค์ของหลวงศิษย์นะ เป็นแบบนี้นะ องค์นี้ด้านหลังเป็น เป็นหลังหวีเสนียดนะ เนี่ยเป็นหลังหวีเสนียดนะ เป็นพระในยุคกลางนะ เป็นพระในยุคกลาง เราจะเห็นว่า หลังหวีเสนียดเนี่ยดูร่องเขานะ เนี่ยเขาก็จะมีรอยยุบมีรอยแยกเป็นคลื่นนะก็จะไม่เรียบตึง เนี่ยเพื่อนสมาชิกดูหลังเขานะ เนี่ยเขาจะไม่เรียบตึง องค์นี้เป็นองค์ครูของพ่อใหญ่มหานะ ตามหลักครูตรียมประวายท่านก็บอกว่า สีไข่นกประหลอดนะ ที่เราเห็นตรงนี้คือเป็นเป็นเม็ดพระธาตุนะให้เพื่อนสมาชิกได้ดูนะ เนี่ยเป็นเม็ดพระธาตุ เนี่ยงาม เป็นเม็ดพระธาตุฝังอยู่ในเนื้อพระเลยนะ ถ้าเพื่อนสมาชิกเห็นแล้วก็ พิจารณาดูดีๆนะบล็อกของช่างหลวงสิบเนี่ย หลังหวีเสนียดก็มีของเลียนแบบอยู่นะแต่ว่าพ่อใหญ่มหาก็เคยเห็นนะของเลียนแบบนะก็จะ ล่อง ล่อง หวีเสนียดนี่เขาก็จะ คมนะคมแล้วก็ตึง คมตึง ดูไม่มีชีวิตชีวานะดูแข็งกระด้าง แต่ถ้าของของแท้เนี่ยเขาก็จะออกเห็นไหมอ่อนช้อยเนี่ยชะมดชะม้อยดู ดูเส้นแต่ละเส้นนะ ดูเส้นแต่ละเส้นเขาก็จะไปแบบพองามนะ ดูเส้นแต่ละเส้นเขาก็จะไปแบบพองาม เพื่อนสมาชิกดู เวลาดูก็ พิจารณา พิจารณาให้ให้ดีนะ ดูดูลายเส้นนะ ดูลายเส้น ดูความงาม องค์นี้ ให้เพื่อนสมาชิกได้ดูนะ เขามี คล้ายๆกับเป็นแร่ แร่ทองคำนะ เป็นเม็ดทองคำเนี่ยเพื่อนสมาชิกองค์นี้นะ ที่เพื่อนสมาชิกเห็นจุดนี้นะ ตรงนี้แหละเป็น เม็ดทองคำนะ พ่อใหญ่มหามีมีหลายองค์นะสมเด็จวัดระฆังที่มีแร่ทองคำเนี่ยเพื่อนสมาชิกนี่ เราดูใกล้ๆเห็นไหมครับนี่ เป็น คล้ายๆกับเป็น เม็ดใหญ่เท่ากับถั่วเขียวเลยนะ เม็ดทองคำเม็ดนี้นะเพื่อนสมาชิกนี่ งดงามคลาสสิกมากอ่ะเราดูใกล้ๆ ถ้าดูใกล้ๆเนื้อก็จะแตกนิดนึงนะ เนี่ยงาม งามเป็นธรรมชาติ เราดู เราดูด้านหน้านะเมื่อกี้เราดูด้านหลังมาให้เพื่อนสมาชิกได้ดูด้านหน้านี่ดูพระพักตร์ พระพักตร์เนี่ยเป็นผลมะตูมเลย เห็นไหมครับ เราเรียกว่าดูผิวดูผิวท่านนะ เราดูเต็มองค์มาบ่อยแล้วพ่อใหญ่มหา รู้สึกว่านี่เป็นครั้งแรกที่ให้ดูลักษณะอย่างนี้นะ ส่วนมากดูเต็มองค์แล้วก็มาเจาะดูเนื้อนะ พ่อใหญ่มหาจะทำแบบนั้น ให้ดูเต็มองค์แล้วก็มาเจาะดูเนื้อ ให้เราเห็นภาพว่าองค์เต็มเป็นยังไง แต่เพื่อนสมาชิกก็คอมเมนต์มาเยอะนะพ่อใหญ่มหาก็ ไม่มีเวลาที่จะเข้าไปอ่านคอมเมนต์นะ ช่วงหยุดเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็มาเปิดอ่านคอมเมนต์เจอก็ สายตาไม่ได้ไม่ไม่ดีนะ เป็นคนยุคเก้าสิบนะพ่อใหญ่มหานะเพื่อนสมาชิก เพื่อนสมาชิกเป็นคนยุคไหนบ้างอะพ่อใหญ่มหายุคเก้าสิบนี่ก็ต้องใส่แว่นแว่นก็สองเลนแล้วนะ สอนหนังสือเนี่ยก็ต้องขยับเวนหน้าเวนหลังแล้วนะ ขยับแว่นขึ้นหน้าขึ้นหลังแล้วนะ ก็เลยไม่มีโอกาสเข้าไปตอบก็นี่แหละ เอา เอาองค์นั้นๆที่ท่านถามเนี่ยมาตอบในคลิปนี้เลยนะเอาองค์จริงมาตอบเลยนี่คือพระอุระเห็นไหม เราดูไข่นกประหลอดเหมือนกันเลยนะ ไข่นกประหลอดเนี่ยก็เหมือนกันลักษณะแบบนี้นะ เวลาเพื่อนสมาชิก เห็นดู ก็พิจารณา พิจารณาแยกแยะ พระแท้นี่ พระแท้นี่หา หาง่ายอยู่นะเพื่อนสมาชิกไม่ได้หายากนะ ถ้าเรามีองค์ความรู้นะ ครูบาอาจารย์บางท่านบอกว่าพระแท้นี่เยอะ เยอะมากพอ สำหรับผู้ที่มีองค์ความรู้ขนาดนั้นเลยนะเพื่อนสมาชิก พระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยมีมากพอสำหรับ สำหรับผู้ที่มีองค์ความรู้นะ เนี่ยเราดูเราดูด้านในนะ ดูเนื้อด้านใน ดูมวลสารดูด้านในนะ งาม งามสวยชัดเจน นี่คือฐานหมอนรองสิงห์นะ เนี่ยฐานหมอนรองสิงห์ เรามาดู ดูด้านหน้าดูด้านหลังแล้วเรามาดูด้านข้างนะ เราเห็นเนี่ย นี่คือเม็ดแดงนะเพื่อนสมาชิก นะพระซุ้มกอกำแพงนี่เขาฝังอยู่ด้านใน เราดูเม็ดนี้นะ คล้ายกับ เป็นก้อนทองคำนะเพื่อนสมาชิกนี่ เป็นเม็ดทองคำ แร่ทองคำนะ เนี่ยฝังอยู่ในเนื้อพระนะ งามในคลาสสิกมากนะเม็ดนี้นะ เม็ดพระธาตุก็มีเม็ดดำก็มีเม็ดแดงก็มีนะเพื่อนสมาชิกองค์นี้ ครบ นี่เราเรียกว่าบ่อน้ำตา บ่อน้ำตา ในพระสมเด็จวัดระฆัง เพื่อนสมาชิกดูได้นะเวลาเรา ศึกษาพระสมเด็จวัดระฆังนี่ เนี่ยเป็นเม็ดๆเป็นก้อนๆเป็นไตๆนะ เนี่ยเม็ดดำนะ เนี่ยเม็ดดำเพื่อนสมาชิก เม็ดดำในองค์พระสมเด็จวัดระฆัง เวลาเราดู เราศึกษาเราต้องสังเกตอ่ะนี่ก็เป็นเม็ดดำเห็นไหมเพื่อนสมาชิกนี่ แร่ธาตุกายสิทธิ์นะครับ เนี่ยแคลไซต์เห็นไหม เราเห็นสีฟ้าเนี่ยคือดินหลักเมือง นี่คือแคลไซต์นะที่เกิดขึ้น ในองค์พระสมเด็จนะ เนี่ยเราดูด้านข้างเราดูทุกมุมนะเพื่อนสมาชิก ดูก้อนผงพุทธคุณ ก้อนใหญ่มากนะก้อนนี้ เพื่อนสมาชิกถ้ามีพระสมเด็จนะ ถ้าสมาชิกท่านใดดูอยู่เนี่ยมีพระสมเด็จลองสังเกตดูแล้วก็ส่องดูองค์ท่านนะ จิตใจสงบ อย่าไปกังวล ค่อยๆส่องค่อยๆพิจารณานะ ขอให้เพื่อนสมาชิก ทุกท่าน โชคดีนะครับ สวัสดีครับ